เมื่อเรากำลังทำสมาธิ เรากำลังทำเพื่อความสงบมันสงบไหมมันยังไม่สงบเพราะฤทธิ์ของกรรมเก่าฤทธิ์ของภาวะที่เราเคย สอบตกในผัสสะ คือผัสสะผิดพลาดผัสสะผิดเพี้ยน ผัสสะที่ยังขาดการดับระงับอยู่ผัสสะที่ยังกำเริบนำสู่การสะสมในปริมาณของความ ลุกร้อนหรือร้อนแรงในอารมณ์ของวิญญาณความรู้สึก เนี่ยจุดสำคัญที่เราต้องมานั่งดับนั่งสมาธิเพื่อการดับไม่ใช่ก่อเหตุอะไรเลยเป็นการนั่งดับเหตุมากกว่าการก่อเหตุด้วยซ้ำเหมือนเรานั่งนิ่งๆเราสำรวมในกิริยาการนั่งเรามีการแสดงในกิจการลักษณะ ในอุปนิสัยทั้งกายวาจาที่เรากำลังเพียบพร้อมนำกายของเรามาบูชาพระด้วยการนำทั้งธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าวิญญาณทั้งหก มาละหับวิญญาณทั้งหมดที่รวบรวมในคำว่า อนูของโมเลกุลที่กำลัง รวบรวมพละกำลังทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยเคลื่อนไหวไปสู่วิถีบกพร่องบ้างถูกบ้างผิดบ้าง ให้มันอยู่ในลักษณะวงจรของความปลอดภัยจากกรรมทั้งหลาย แค่เรานั่งสมาธิ1 ชั่วโมงครึ่งไปเนี่ยมันเป็นเวลาของความปลอดภัยจากกรรมขณะหนึ่งแล้วจากที่เราเผลอๆเราก็ได้อีกแล้วความที่เป็นบาปบริสุทธิ์ความที่ไม่ตั้งใจความที่ไม่รู้ไม่เห็นความที่ไม่แน่นอนของวิถีที่เราจะเป็นอะไรขึ้นมาในขณะหนึ่งของอารมณ์ที่ยังไม่คงที่เหมือนน้ำทะเลไหมขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์คนเราก็เหมือนน้ำทะเลขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็เรียบเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็คลื่นแรงคลื่นยักษ์เข้ามา มันอยู่กับภาวะอารมณ์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคนเรามักจะได้กรรมได้ทุกข์ก็เกิดด้วยอารมณ์อารมณ์คือสิ่งปรุงแต่งจากปัสสะที่ขาดสติปัญญาจากการยับยั้งชั่งใจทั้งหลายที่เราปล่อยให้ใจเราไหลไปเตลิดเปิดเปิงตามความคิดถูกผิดไม่รู้เราคิดเราไหลไปแล้วเราขาดสติไปแล้วเราได้ยินได้ฟังมาสิ่งดีสิ่งร้ายไม่รู้แต่เราไปแล้ว เราไม่มีสติไม่มีปัญญาพอที่ยับยั้งแยกแยะสิ่งนั้นถูกหรือผิดนั่นที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องรู้จักใช้ปัญญาดูให้เป็นอย่าพลั้งเผลอตัวเองให้เกิดปริมาณของกรรมที่บอกว่าเราสร้างบุญสร้างบารมีท่วมพ้นเหมือนองค์เจดีย์สูงขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนภูเขาที่สูงยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆสู่ความเด่นสง่างาม แต่ไม่ใช่เราสร้างปริมาณของกรรมกรรมเรานี่หนาขึ้นหนาขึ้น สูงเท่าภูเขานี่มันไม่ใช่แล้วมันผิดไปจากวิถีธรรมแล้วมันเป็นวิถีบาปเพราะฉะนั้นจงสร้างกำลังความดีและกุศลผลบุญทั้งหลายที่เกิดขึ้นเหมือนคิดดีทำดีทำได้ไหมพูดง่ายๆไหมธรรมะไม่ใช่มีไว้ท่องจำไม่ใช่มีไว้เราท่องท่องท่องแล้วจำได้รู้ได้ตอบได้ไม่ใช่อย่างนั้นมีไว้ให้เพื่อปฏิบัติให้เกิดเป็นปฏิเวทผลนำไปปฏิบัติให้ถูกกาลและเทศกาลที่เหมาะสมนำดูชีวิตในสังคมให้สงบและราบเรียบปลอดภัยจากกรรมทั้งปวงที่บอกว่าพระโพธิสัตว์พระพุทธองค์ท่านมีความเล็งเห็น อยากให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมองดูวิถีของตัวเองเดินอย่างมีสติปัญญาบอกแล้วเข้าวัดอย่างมีปัญญาเราไม่ได้มาทำความงมงายความไม่ชัดเจนอะไรตรงไหนเรามาทำตัวเองให้ปราศจาก ปฏิกูลหรือสิ่งที่ตกตะกอนหรือแม้แต่เชื้อโรคระบาดจากความที่ไม่รู้ความไม่เข้าใจในวิถีของกรรมทั้งหลายที่เราไหลไปวันๆเนี่ยที่บอกว่าวันๆหนึ่งๆเรามีสติพอไหมที่จะมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นอยู่เบื้องหน้าและสิ่งที่เคลื่อนไหวรอบๆตัวเราตลอดจนสิ่งที่คาใจในใจเรานี้มันจะดับลงไปได้เพียงใดแล้วจากเมื่อวานที่ผ่านมากับวันนี้แตกต่างเพียงใดอารมณ์เรายังหนักไปกว่า เรื่องเมื่อวานไหมหมายว่าวันนี้กับเมื่อวานอะไรหนักกว่ากัน วันต่อวันเราสังเกตไหมว่า เราจะรู้สึกมีภาวะของการแบกรับอยู่กับสิ่งใดบ้างที่บอกสิ่งต่างๆที่แบกรับเหล่านั้น ถ้าแบกอยู่นานๆมันก็ไม่ไหวพระท่านเลยสอนให้เรารู้จักปล่อย ปลดปล่อยเสียบ้างจึงเป็นการโปรดสัตว์ไงที่ว่าขังสัตว์อยู่ในใจใจลุ่มหลงกับสิ่งใดมันก็กักขังตัวเองอยู่กับสิ่งนั้นเราต้องรู้จักปลดปล่อยเห็นไหมเราเห็นนกไหมที่เขาขังอยู่ในกรงมันไม่มีอิสระถึงกรงทองกรงสวยงามแค่ไหนมันก็อยู่ในความที่ ปราณีตที่อาศัยกับความว่ากักขัง ฝังอยู่จมอยู่ลึกอยู่อะไรแบบนี้เหมือนกับเฝ้าสมบัติหรือขังอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่ามันนำความสุขมาให้จริงแต่มันเป็นความรู้สึกขณะหนึ่งของความลุ่มหลงเหมือนคนตาบอดที่มองไม่เห็นจับดูก้อนแก้วผลึกแก้วที่สวยงามเหมือนเรามีแก้วสักเม็ดหนึ่งสวยงามแค่ไหนเขาบอกเราว่าดีงามอย่างนั้นอย่างนี้แต่เราไม่มีสามารถ ที่จะมองเห็นด้วยตาจริงๆได้เพราะตาเราบอดไงเพราะฉะนั้นพระเลยบอกว่า ถ้าเราคนเรารู้สึกจาก เรียนรู้ของความเป็นจริงบอกว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดมันสู้ คำว่าจิตไม่ได้หรอกเพราะจิตนั่นแหละคืออัญมณีที่มีค่ายิ่งกว่าเพชรที่มนุษย์เรารู้จักด้วยตาเนื้อกันด้วยซ้ำ เราเห็นทองเห็นเพชรมีค่ามนุษย์สังคมยอมรับสูงค่า ประมาณค่าได้ที่บอกว่าแต่ ความเป็นเพชรในใจ นั่นแหละสิ่งที่สูงค่ากว่าสิ่งทั้งหลายหาซื้อจับต้องไม่ได้มันเป็นยิ่งกว่าอริยทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าทิพยสมบัติด้วยซ้ำที่เราจะต้องอาศัยการเพิ่มพูนสร้างกำลังของความดีความเป็นกุศลและบารมีขึ้นมาบารมีต้องอาศัยกับการที่ตีระดับตัวเองยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นด้วยคุณค่าที่ทวนกระแสของความเป็นโลกแห่งกรรมที่มนุษย์ต้องไหลตามยถาวริวหาการไหลวนเวียนของน้ำที่ไหลวกวนลงไป ไหลแล้วไหลอีกเวียนแล้วเวียนอีกอยู่ในวัฏสงสารแต่ชีวิตคนเราต้องอาศัยกับการข้ามฟากไม่ใช่เราไหลวนลงไปในดิ่งลึกในห้วงมหาสมุทรไม่ใช่อย่างนั้นเรากำลังทำตนเองข้ามฟากไปอยู่ฟากหนึ่งที่เรียกฟากแห่งดินแดงแห่งความสุข ของการกระทำในรูปแบบ เพราะนั้นรูปแบบจะมีผลมีบทบาทกับชีวิตคนเราที่บอกว่าก่อนเราจะเป็นพุทธเราก็จะเป็นพราหมณ์มาก่อน ศาสนาพิธีกรรมศาสนาพิธีการทั้งหลายจึงรูปแบบมาจากศาสนาพราหมณ์มากมายเพราะนั้นคนจะเข้าถึงพุทธต้องเข้าถึงคำว่าการกระทำด้วยจิต จะทำบุญทั้งทีถ้าจิตใจเราเป็นไปด้วยความให้ด้วยความสุขความสบายใจในการกระทำและก็นำสู่ความสุขมาให้บุคคลที่ได้รับมันก็เป็นบุญที่เต็มเปี่ยมแต่ถ้าเราทำพ้นไปทีทำด้วยความทุกข์ใจความด้วยความอึดอัดใจบุญมันก็จะเศร้าหมองบุญก็จะตกสะเก็ดไม่เป็นลักษณะของความนำสุขทีเดียวมาให้เพราะนั้นอานิสงส์ของบุญที่มากมายมหาศาล มันเกิดจากความสุขทั้งนั้น ที่เราทำความรู้สึก และก็การกระทำด้วยรูปลักษณ์หรือวัตถุธาตุทั้งหลายที่เป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกเชื่อมต่อกันไว้แต่มนุษย์เราอยู่บ้านอยู่ช่อง หรือวัดวาอารามทั้งหลายก็สื่อนำไว้วัตถุธาตุเป็นแค่รูปแบบ เชื่อมต่อระหว่างสังขารกับสังขารแต่สิ่งที่ลึกไปกว่านั้นที่เราจะต้องการจริงๆก็คือการปลดปล่อยการเสียสละการทำใจให้เป็นสุขการทำจิตเพื่อ ยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นซึ่งเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่บอกว่าสร้างวัดก็สู้สร้างใจไม่ได้ไงแต่ว่าถ้าเราไม่สร้างวัดใจเราสร้างไว้ตรงไหนถ้าไม่มีรูปแบบของตัวกระทำรูปแบบของความเป็นฐานบุญกำลังบุญอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นบุญเลยเป็นมาตรฐานของรูปแบบอาศัยกับการกระทำที่เราจะค้าเสียสละนำมาสู่ประโยชน์ส่วนรวมเหมือนบุญเหมือนวัดเหมือนสถานที่ต่างๆที่เราไปชุมนุมพร้อมกันมาตรับตับฟังธรรมะของพุทธองค์เพื่อจะ นำวิถีตัวเองเข้าสู่เส้นทางมรรคผล ที่บอกมรรคผลจะบางสะพรั่งจะเกิดอานิสงส์มากมายก่ายกองก็คือการนำจิตของตัวเองนำสู่วิถีการทำเหตุตนเองให้ผ่านพ้นไปด้วยสติปัญญา สติปัญญาจะมีมากน้อยเพียงใดต้องการอาศัยบ อมบลมเหมือนเขาอมผลไม้ บ่มผลไม้ให้สุก การทำผลไม้ให้สุกหวานขึ้นได้ต้องใช้ระยะเวลาก็เหมือนกับการบ่มบุญบ่มบารมีของผู้บำเพ็ญทั้งหลายเหมือนเราไปมากับวัดหรือเราเป็นนักบวชนักปฏิบัติที่จะต้องทำการปฏิบัติศึกษา ธรรมะคำสอนพุทธองค์ไม่ใช่เราแค่ศึกษาหลักหรือทฤษฎีอย่างเดียวแต่เรากำลังศึกษาความเป็นจริงของวิถีชีวิตของความเป็นอยู่จริงในสังคมวันๆเราจะมองข้ามเราจะมามองไปถึงทฤษฎีที่ตั้งกฎเกณฑ์ดู เลิศหรูแต่ทฤษฎีตัวแท้ตัวจริงที่น่าจะสังเกตทุกวันนี้ ก็คือทฤษฎีธรรมนิยามที่ว่าเพราะฉะนั้นต้องมีค่าเท่ากับศูนย์มันถึงจะได้แต่เมื่อไหร่ทฤษฎีที่มีค่าเท่ากับ1 2 3 4 5คือการบานปลายของเรื่องราวมากมายที่ต้องต่อเนื่องหรือคล้องกันอีกไปยาวนานเพราะฉะนั้นวิธีการบำเพ็ญผู้บำเพ็ญทั้งหลายจะต้องมีคำว่าสติ เป็นอันดับหนึ่งขันติตามลงมามีวิริยะมีความภาคเพียรพยายามมีความอุตสาหะมีเมตตามีจิตใจกว้างขวางเห็นไหมที่ว่า บุคคลผู้บำเพ็ญต้องมีจิตใจกว้างขวางเราไม่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ความสุขตัวเองอย่างเดียวไม่ได้แต่เราก็ต้องทำความสุขให้เกิดขึ้นบานสะพรั่งไปทั่วพื้นพิภพของบุคคลที่ใกล้เคียงใกล้ตัวเราเหมือนกับเราอยู่ตรงไหนก็นำความสุขให้คนทั้งหลายได้มันเป็นความวิถีที่โพธิสัตว์ท่านทำกันมาตลอดเพราะนั้นวิถีของเราทั้งหลายเราเป็นชาวพุทธเป็นผู้บำเพ็ญเป็นผู้ศึกษาในการทำเรียนรู้คำว่าวิถีธรรมนั้นวิถีธรรมบ้านวิถีธรรมหรือธรรมะหรือ วัดวิถีธรรมก็เหมือนกันจะเป็นรูปแบบสัญญาสมมุติอักษรพยัญชนะจะเรียกอะไรมาขึ้นอยู่กับ การกระทำทั้งนั้นเป็นจุดสำคัญว่าทำแล้วนำสู่อะไรมาบ้างเหมือนเห็นไหมสถานที่นี้เราพัฒนาเป็นที่รองรับผู้บำเพ็ญปฏิบัติเรามาทำเพื่อการทั้งยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นให้เจริญงอกงามขึ้นไม่ใช่เรามาทำตัวเองให้ต่ำลงต่ำลงหรือเสื่อมลงไปไม่ใช่อย่างนั้นแต่เรามาทำตัวเองให้เจริญขึ้นด้วยวิถีของการปฏิบัติจิตอาศัยสตินี่เป็นจุดสำคัญ ที่รู้รำลึกอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่ เราเผลอใจไปกี่ครั้งกี่คราวในวันๆที่ต้องเรียกตัวเองให้กลับขึ้นมาฟื้นขึ้นมาจากความที่ลุ่มหลงตกหล่นไปสู่ในสิ่งที่หลุมลึกหรือมืดตื้ออะไรแบบนี้ที่เราต้องพยายามยกตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆการขึ้นที่สูงมันเป็นทางทวนกระแสขนาดไหนกับการลงที่ต่ำมันไหลง่ายกว่าในวิถีของกรรมทั้งหลาย นั้นสัญญาสติที่ต้องทำต่อเนื่องการรับรู้ว่าเราจะต้องฝึกหัดการเรียนรู้ธรรมะจากสัญญาที่เราได้ฟังมาพระท่านสอนให้เรารู้จักลำลึกสติสัมปชัญญะลำลึกสติขึ้นแล้วมองดูขึ้นแล้วเห็นขึ้นแล้วเรากำลังอยู่ในวิถีไหนไม่ใช่เรามาท่องจำพระสอนโยมทั้งหลายมานั่งท่องจำธรรมะนะถ้าท่องจำพูดได้กันมันไม่เกิดอะไรเลยมันไม่นำความอะไรรู้สึก ซาบซึ้งของความเข้าใจรู้แจ้งเห็นจริงเพราะสมัยนี้การบรรลุธรรมมีน้อยมากบุคคลมักจะอาศัยการจำธรรมะพูดได้ก็สัญญาจำแค่นี้ก็เราก็รู้สึกว่าสุดยอดในวิถีเราแล้วเราก็คือ ก็หลงติดแค่ตรงนั้นแต่จริงๆแล้วมันยิ่งไปกว่านั้นคือการนำการรู้สึกสัมผัสแห่งการเรียนรู้ธรรมะด้วยการปฏิบัติตนเองนำไปเกิดสาระไงทำให้เกิดสาระแก่นสารขึ้นมาจริงไม่ใช่เราเป็นมะละกอหรือต้นกล้วยรู้แก่เปลือกแต่เราไม่รู้แกนจริงคือการกระทำตัวเองให้เกิดผลสัมผัสจริงๆไม่ใช่เราเป็นแค่หวักไม่ใช่เป็นแค่หม้อที่เอาอาศัยกับของกินของหวาน ของแก่แต่ละชนิดแต่ไม่รู้จักรสมันเลยเพราะนั้นเราจะต้องรู้จักรสชาติของการเรียนรู้เรียกรสแห่งธรรมยิ่งใหญ่กว่ารสทั้งปวง นำมาสู่ความสุขมหาศาลที่ว่าสุขยิ่งใหญ่สุขนี้มันเกิดจากไหนมันเกิดจากใจเราเองไงถ้าใจเราสร้างแต่ความดีสร้างแต่คำว่าบุญบุญคือความสุขบางคนว่าบุญตัวยังไงเวลาเราสบายใจเรามองกระจกตัวบุญอยู่อย่างนั้นถ้าเราทุกข์ใจอยากดูตัวกรรมตัวบาปเป็นยังไง ให้สังเกตจากตอนที่เราทุกข์เรามีความอาฆาตพยาบาท หน้าตาเราก็จะเป็นตัวกระทำเช่นนั้นเพราะนั้นกระจกเป็นตัวบอกได้ ถ้าใครนึกออกไหมว่าบุญอยู่ยังไงเพราะพระเคยได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยบางคนบอกว่าบุญหน้าตาเป็นไงบอกมา จับต้องไม่ได้เพราะว่าบุญดูง่ายๆเวลามีความสุขมากๆไปมองดูกระจกและตัวบุญจะดูกระจกอันนั้นนะที่ปรากฏ ที่ใบหน้าของเราแต่เมื่อไหร่ที่ใจเราคิดบาปคิดชั่ว อยากรู้ตัวบาปตัวกรรมเป็นยังไงก็ดูตอนอาการที่เราเป็นอยู่ที่กระจกแล้วเราจะรู้ว่าตัวบาปมันอยู่ยังไงมันปรากฏอยู่เป็นวิญญาณความรู้สึกไงวิญญาณขาววิญญาณดำ วิญญาณดีวิญญาณชั่วมันเป็นความรู้สึก ที่เข้าอารมณ์ความรู้สึก ในตัวกระทำต่ำๆ เพราะฉะนั้นพระองค์ท่านสอนให้เรานี้สร้างตัวธรรมสูงๆขึ้นไว้ก่อนตัวธรรมเทวดาตัวธรรมมนุษย์ผู้ประเสริฐอะไรแบบนี้ที่กำลังทำตนเองให้ยกระดับขึ้นมาเคยบอกว่าให้มันขาวขึ้นมาทีละนิดจากที่มันดำสนิท จนปรากฏขาวแต้มขาวขึ้นบ้างแล้วจากความดีที่สร้างขึ้นมาเป็นจากคนเราที่ไหลคล้อยตามความชั่วทั้งหลายหรือความลุ่มหลงมัวเมาทั้งหลายในสิ่งทั้งหลายที่คนเรามันต้องผิดมันต้องชั่วมาก่อนทั้งนั้นกว่าจะรู้ความจริงขึ้นได้ความเคลิบเคลิ้มทั้งหลายในวิญญาณสัมผัสที่บอกวิญญาณสัมผัสมันด้วยในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณและรูปลักษณ์ลักษณะต่างๆในเวทนาอารมณ์ความรู้สึกทุกข์สุขทั้งหลายที่เราลิ้มรสในความรู้สึกของวิญญาณในผัสสะมันนั้นมันแสดเขาเรียกมันซอกแซกหรือแทงทะลุหรือมันอาจจะแทงฝังอยู่ในคำว่าจิตของเราเห็นไหมที่ว่าขันธ์ห้านี้กว่าจะข้ามพ้นได้มันเจ็บปวดทุกข์ทรมานขนาดไหนถ้าบุคคลที่นั่งบำเพ็ญจะแยกธาตุขันธ์ให้ออกไปจากเหนือกำลังของสิ่งครอบงำทั้งปวงเพราะฉะนั้นสตินี่คือจุดสำคัญมันเป็นการนับหนึ่งเลยถ้ามีสติเมื่อไหร่มันจะเริ่มนับหนึ่งแต่เมื่อสติขาดนี้มันไม่นับหนึ่งแล้ว มันจะไหลตามกับสิ่งที่ ปกคลุมหรือสิ่งที่กำลัง ขัดขวางเหมือนกำแพงขวางกั้นในทิฏฐิของความคิดเฉพาะตัวหรือเป็นมานะทิฏฐิทั้งหลายที่เราเคยมีมาในตัวคือความรู้ความเข้าใจเฉพาะตัวและเปิดกว้างไม่ได้อะไรแบบนี้มันเลยทำให้เรานี้มองเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นผิดพลาดได้มากมายเพราะฉะนั้นจงทำจิตให้กว้างทำจิตให้สงบเหมือนทำสมาธิเนี่ยเราพยายาม เพ่งไปข้างหน้า มองให้ดิ่งเข้าไว้ นิ่งเข้าไว้ อย่าเอาอะไรมาใส่ อย่าเอาอะไรมาปรุง อย่าเอาอะไรมาปรุงแต่งในความนึกคิด อย่าไปจินตนาการอะไรขึ้นมา ถ้าอยากจะเข้าถึงความถูกต้อง เพราะธรรมชาติมันไม่มีการปรุงแต่ง จิตเรามันผิดธรรมชาติอยู่บ่อยๆ ด้วยผัสสะเป็นพิษ ผัสสะที่ไม่ถูกระบบ ผัสสะที่ขาดการควบคุม ขาดคำว่าสติ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกสติเข้าไว้ รำลึกรู้ รำลึกรู้ทุกขณะ ว่าเรากำลังทำจิตเราให้สงบอยู่